ฝนตกวังหันสามสี่มือพี่น้องเอ้ยงานเข่าหน้าบ้านยายธรพี่น้องเดินปูนอยู่ข้างเฮียน มีแต่ขี้ไคลน้ำพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยอันตรายมากเลยนี่เบิ่งเนี่ยแหล่ปี้ปี้อยู่นี่พี่น้องนี่ โอ้ยยางนี่ยุ่มโปรตีนไว้กับบ่อยู่ได้เดี๋ยวได้ย่านมื่นแถลดค่ะพี่น้องเอาสิมาบอกสูตรวันนี้เอ้ยมีวิธีขจัดขี้ไคลน้ำอย่างนี้ ที่มันเขียวเขียวลืมๆยังสิออกได้แบบง่ายได้ในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอาไปเฮ็ดตามเด้อเฮียนผู้ใดก็เลยก็ได้นี่ค่ะพี่น้องขาวๆนี่นะเอาน้ำใส่ให้พรุ่มช่วงนี้ฝนตกลิ้นแห้งดีพี่น้องแล้วก็เอาปูนขาวเขานี่โห้ยใส่เลย โรยใส่ให้ทั่วไอ้ มองเขียวๆมองขี้ไคลน้ำหันลาพี่น้องนี่ห้อยไว้อยู่ประมาณจักอัน โดนเติบอยู่ได้พี่น้อง จะเครื่องชั่วโมงพุ่นละเออให้มันเป็นสีเมียกเมียกเปียกเปียกจังสีเด้อนี่โอ้บ่ธรรมดาได้นี่หรือมือหลายไล่เลยเด้ค่ะพี่น้องบ้านในท่อนนี่ว่าบ่ได้แล้วตู้ต้องจัดการแล้วล่ะอยากอายคนว่าถ้า เอฟ ซี มาหาอยากอายเพิ่นแล้วว่าซั่นมันตกเอาสนิทว่าบ่มีแสงแดดเลยเนาะพี่น้องมันก็ขึ้นไว้แล้วขี้ไคลน้ำก็เลยเบิ่งแน่นี่ มาไว้จังสีเลยพี่น้องโพะโพะใส่แล้วก็มาไว้เลย ปูนขาว ลางคนเพิ่นก็ว่าเอาโซดาไฟเด้อพะนะแต่ว่ายายธรใส่สูตรนี้ก็โอเคซิกะแลตอยู่เนี่ยพี่น้อง หลังจากหมักไว้เนาะหมักไว้สักประมาณสามสิบนาที เอาไม้เนี่ยพี่น้องไฟฟอยเนี่ยฟอยทางมะพร้าวเราเนี่ยเนี่ย ถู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 ป่วยมาให้มันอันนี้นะให้ขี้ไคลอันน้ำมันออกพี่น้องให้ขี้ไคลน้ำมันออกแล้วมีผู้หนึงสเปรย์น้ำให้นี่แห้งดีดีเด้พี่น้องนี่ล่ะ อันยากพ่อใหญ่ยายธรเออเจ้าจัดการเองลูกตั้งกล้องเฮ็ดเอาสูตรดีๆไปบอกพี่น้องเฮาเนี่ยเออสำหรับผู้ใดที่รู้แล้วก็ปัดผ่านคือว่าเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดบ่รู้ก็ลองไปใส่เบิ่งปูนขาวกับราคาถูกๆนึงค่ะพี่น้องนี่ เอามายอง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 ใส่ไม้ไม้กวาดไอ้ แข็งแข็งเนี่ยนะพี่น้องที่แข็งแข็งเนี่ยมันจังมีน้ำหนักลงไปเห็นบ่พ่อใหญ่ยายธรเราเห็ดชดเช็ดชดเช็ดชดเช็ดไปมากค่ะพี่น้องขัดให้เต็มหน้า ปูนของเราเลยนี่ มันออกดีอยู่เด้พี่น้อง มันออกดีเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งจนจบคลิป พี่น้องก็สิออกเบิ่งมา หลังจากที่ล้างอะไรออกแล้วมัน ก่อนทำและหลังทำมันสิเป็นสภาพจังใดเนาะพี่น้องเนาะนี่สูตรดีเอามาบอก อืมหลายคนก็รู้แล้วล่ะว่า แต่ว่าหลายคนก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเออแต่มันประหยัดนะสูตรนี้มันประหยัดกว่าหมูพี่น้องนี่นะอย่างนั้นก็เปิดน้ำใส่หูอยู่หันละดูมันก็หูเอามันจนขาวแกกแสกพุ่นเนาะพี่น้อง หันบ่มันแต่ว่ามันก็ออกดีอยู่เด้นี่เห็นบ่มันเริ่มออกเลยเอาน้ำฉีดไปจังสิพี่น้องน้ำก็ปรากฏว่าแห้งแห้งน้ำเฮียนยายธรก็เลยก็ได้พี่น้องจ้ะตอนเฮ็ดอยู่นี่ก็ฝนตกเลี้ยนแซ่ๆได้บรรยากาศดีดีพี่น้องคะอืม หลังจากล้างเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ก็สภาพก็แบบนี้เลยบัดนี้ เอาฝุ่นฝนตกลิ้นก็บ่เศร้าจักเสียยังวะพี่น้องนี่ ใครก็วังหันอยู่ดอกว่าใครก็วังหันเขียวปีปีอยู่นี่ นี่พี่น้อง มันก็จะขาวแบบนี้เลยนี่ ใครแน่วังหันนะ จอดรถยุ่มตีนโอ้ยว่าไปจักสีเนาะเฮียนยายธรสิว่าพี่น้องเนี่ยนะหลังจากคัดแล้วก็โอเคสิกะแลตขึ้นมาแน่จังหน่อยคันแดดใส่นี่พี่น้องขาวจันทานเลยเด้นี่พี่น้องเอาเฮียนผู้ใดเป็นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ